สวัสดีครับ
สวัสดีครับดิ
สวัสดีค่ะพี่จีวัดนะคะวันนี้ไปวัดตอนเมือง
วัดผาสุก
ไปไหน
พระชู
อ๋อ ไปเวียนเทียนเหรอ
ไอเวียนเทียนใช่ไหม
ไป ไปเดินมาเยอะ
มานี่มาทางนี้
นี่เรามาเวียนเทียนที่วัดผาสุกนะครับแต่เมืองทองนะ
อันนี้นี่น้องถืออันนี้แม่ อันนี้รอแม่ก่อนรอแม่
ให้เซเลนมาเวียนเทียน
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ถือไว้ เองถือไว้
ถือให้แม่ถือให้แม่
ให้แม่
ถือไว้
อ่ะน้องถือให้แม่ก่อนสิ แม่ใส่นะคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุด ไม่นะไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
อะไรจะถือเอง
คนเยอะนะครับ ตอนนี้เขาเวียนกันทั้งคืนนะ จุดให้หน่อยสเลสรอพ่อ
พ่อถือของแม่
ได้แล้วนะครับ
อะไรจะถือ
เดี๋ยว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 แม่ให้ถือเดี๋ยวแม่ให้ถือ
ถือได้เหรอ
ไม่ได้พ่อเดี๋ยวธูปหล่นใส่ค่ะ
ถือดีๆนะ ห้ามใกล้ไฟ ถืออย่างนั้นแหละ ห้ามเป่า มันก็มาเวียนเทียนกันเรื่อยๆนะ เธอเลสถือดีๆนะลูก
พ่อของพ่อไม่ได้อ่ะ มันแน่นอ่ะ เฮ้ยไม่ได้เป่า ไปเดิน
ไม่เปล่านะ ไป
ทางนี้เดินทางนี้ มาถือดีๆนะ นี่ ให้แม่ถือเอ้ยเอ้ยอย่าเอาออก อ่ะแม่ให้น้องถือนี้กลับบ้านแม่พาไปเซเว่นแล้วนะ
ไม่ครับเราจะเวียนทางขวา3รอบนะครับผม
เอาจี
เปล่า ถือทางห่าง มือออกไป มือออกไปข้างนอกไป จะถึงเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยร้อน
อ่ะร้อน
อ๋อเนี่ยค่อยๆเอาไกลๆตัวดิ
อันนั้นนี่เดิน
รู้ด้วยนะว่าร้อนอ่ะ
มีที่จอด
<laughs>
เอาหายไปหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเดินตามแม่มา
เรือเป่าแก๊ส
ทางนี้ลูก ทางขวา <laughs> ด้านหลังโบสถ์
เขาจับตัวไปหรอก
วัดผาสุกมณี
พ่อเขาดับแล้วไม่เป็นไรเนาะ
นี่ไงเดี๋ยวต่อให้เทเลส อ่ะ
ของพ่อมันก็จะไอ้นี่แล้วนะ
ไปสิ
พ่อไม่
เอาเทเลสเดินไป
มาแล้วน้องมานี่ เอามาจับมือแม่เร็วๆ
จับมือแม่
จับมือแม่นะจูงแม่ อ่ะน้องถือดอกไม้ให้แม่ก่อนเดี๋ยวมันดับอีก
มา
ครับ
อุ้ม
อุ้มไม่ได้เดินไปเลย
มานี่มาเดินมากับแม่ สรุปว่าพออุ้ม พออุ้มพออุ้ม
แล้วตัวก็ไม่ใช่เบา ดีมันให้อุ้มรอบ <laughs> แม่งร้องตั้งแต่รอบแรกตา
ง่วงอ่ะเท ฮะ ง่วงแล้วเหรอ
ทั้งวันไม่นอน
เทเลสครับ น้อง น้อง ยิ้ม หมาน้อยเอ้ย
ครบรอบแล้ว ก็เอาไอ้นี่ไปคืนเขาก่อน
ไอ้ฟ้า
อ่ะจูงมือพ่อไป มานี่น้อง
อะไรจะ
ยืนอธิษฐานก่อนมาใช่ไหม เธอเลสมานี่
คนมาอีกแล้ว
ครับ ธูปเทียนปักนี่ ดับเลย เทเลสมานี่เหรอลูก พี่เลส
อ่ะเธอเลสมาจับมือแม่นี่
ดึงได้เปล่า
กลับแล้ว
ไปคืนนี่เขา นู่นนู่นนู่น ที่อาเขานู่นทางขวานู่น ไปเราก็กลับบ้านรอรอรอ เทเลสรถ
อ้าวคนหาย
เฮ้ย เหมือนฝนจะมาเหรอ
ฮะ น้อง
ไปหาหลวงพี่อะชอบหลวงพี่เขาเหรอ ไป กลับบ้าน
ไปมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปครับกลับบ้านครับผม
นี่อ่ะ มาดื้อเดี๋ยวพี่เขาไม่ให้กินนะ
มานี่
รอกับพ่อ
กินข้าวต้มรอบดึกเหรอเทเลส
เอา อะไรอ่ะ